Dear gentlemen, welcome to ไทยรัฐวิทยา School. My name is มาลาลินชัยทอง My nickname is Sarita. I am seven years old. สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมาลาลินชัยทอง ชื่อเล่นชื่อน้องซาจ้าค่ะ อายุเจ็ดขวบเรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง โรงเรียนไทยรัฐวิทยาห้าสามค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาห้าสามค่ะ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสาม บ้านคลองขนาน ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม บ้านคลองขนาน ตำบลคลองท่อมใต้ อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนสองระดับได้แก่ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสอง คนดังนี้ ข้าราชการครู จำนวน แปด คน เจ้าหน้าที่ธุรการ จำนวน หนึ่ง คน วิทยากรสอนศาสนา จำนวน หนึ่ง คน และนักการภารโรง จำนวน หนึ่ง คน ภายใต้การบริหารงานของนายไพโรจน์ ขาวสัง ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสาม บ้านคลองขนาน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีความเป็นไทย พร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อัตลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้งามสลามสวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน จัดการเรียนการสอนสื่อมวลชนศึกษา การจัดการเรียนรู้สื่อมวลชนศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสาม บ้านคลองขนาน เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่โชคดี ที่มีผู้ใหญ่ใจดีจากมูลนิธิไทยรัฐ ให้ความช่วยเหลือตลอดมา เพื่อพัฒนานักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ให้เป็นคนที่มีคุณภาพของประเทศชาติ โดยได้ส่งเสริมปลูกฝัง ให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน มีทักษะในการศึกษาค้นคว้า ตามศักยภาพและเหมาะสมตามวัย โดยทางมูลนิธิไทยรัฐ ร่วมกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้สื่อมวลชนศึกษา เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อีกวิชาหนึ่ง เพื่อเป็นการพัฒนาให้นักเรียนรู้เท่าทันสื่อ การรู้เท่าทันสื่อ เป็นการพัฒนาความคิด ความอ่าน เสริมสร้างการเรียนรู้สื่ออย่างมีวิจารณญาณ สามารถแยกความคิดเห็นออกจากความจริง ตัดสินใจสิ่งที่สื่อนำเสนอได้ถูกต้องมากขึ้น เข้าใจตนเอง เข้าใจสังคม สามารถมีส่วนร่วมโต้ตอบ หรือแสดงความคิดเห็น โดยมีเหตุมีผลเหมาะสม สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ที่เทคโนโลยีการสื่อสารได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้น การพัฒนาให้นักเรียนรู้เท่าทันสื่อ ก็จะเป็นภูมิคุ้มกันให้ปลอดภัยในการดำเนินชีวิตประจำวัน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสาม บ้านคลองขนาน ได้นำแผนการจัดการเรียนสื่อมวลชนศึกษา มาจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ตามที่มูลนิธิไทยรัฐ และโรงเรียนไทยรัฐวิทยาให้แนวทางมา โดยประยุกต์ใช้ให้นักเรียน ฝึกวิเคราะห์เรื่องราวข่าวสาร การทำหนังสือพิมพ์หน้าเดียว และกิจกรรมอื่นๆ มีแผนการจัดการเรียนรู้เป็นแนวทาง โดยคำนึงถึงแหล่งเรียนรู้ ทรัพยากร และยึดนักเรียนเป็นสำคัญ นอกจากนี้ จากการร่วมประชุมบุคลากรโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสาม บ้านคลองขนาน มีมติร่วมกันว่าจะใช้สื่อมวลชนศึกษามาเป็นแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของโรงเรียนต่อไป
การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อสร้างความเป็นพลเมือง
นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสาม บ้านคลองขนาน ได้รับโอกาสพัฒนาที่ดีจากการช่วยเหลือของมูลนิธิไทยรัฐ ได้นำคู่มือการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความเป็นพลเมือง ที่มูลนิธิไทยรัฐ ร่วมกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยากำหนดขึ้น ใช้ในการพัฒนานักเรียนให้เป็นพลเมืองดี ตั้งแต่ระดับปฐมวัย จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีความเชื่อว่า หากเริ่มพัฒนาตั้งแต่เด็ก แล้วดำเนินการไปอย่างต่อเนื่อง โดยให้นักเรียนเริ่มต้นจากกิจกรรมง่ายๆ ที่เป็นรูปธรรม ให้ฝึกปฏิบัติจริง เช่นการเข้าแถวตามลำดับก่อนหลัง การรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย และอื่นๆตามความเหมาะสมของระดับชั้น โดยมีแผนการจัดการเรียนรู้เป็นแนวทาง จากการประเมินผลพบว่า นักเรียนของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสาม บ้านคลองขนาน ปฏิบัติได้ดี คาดหวังว่านักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา คงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศชาติมีพลเมืองดีมากขึ้น เอกลักษณ์ครอบครัวไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสาม บุคลากรนักเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิ สาม อยู่ด้วยกันเสมือนเป็นครอบครัวหนึ่ง มีลักษณะเกื้อกูล เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักแบ่งปัน โดยมีบุคลากรปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนได้รับรู้ มีความเคารพ รัก เทิดทูนสถาบันอย่างมั่นคง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ตามนโยบายของภาครัฐอย่างเต็มกำลังความสามารถ และหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตนเอง โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ นำมาขยายผลให้กับนักเรียน เป็นการส่งเสริมให้เขาพัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพ เป็นการเพิ่มโอกาสให้นักเรียนได้พัฒนาชีวิตของตนเองให้ดีขึ้น โดยบุคลากรได้รับรางวัลชีวิตร่วมกัน คือ ความภาคภูมิใจ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้สื่อมวลชนศึกษาในระดับปฐมวัย มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสังเกต วิเคราะห์ภาพข่าว เรียนรู้พยัญชนะ สระ ตัวเลข ปฏิบัติปะ ม้วน ขยำ และระบายสีจากภาพหนังสือพิมพ์ เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมือและตา รู้คุณค่าการอ่านหนังสือพิมพ์ กระบวนการจัดการเรียนรู้มีดังนี้ หนึ่ง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ในแต่ละแผนการจัดการเรียนรู้ ได้มุ่งให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ แนวคิด ทักษะ และความคิดรวบยอดของเนื้อหาสาระ โดยบูรณาการระหว่างสาระการเรียนรู้กับพัฒนาการด้านต่างๆ สอง เน้นกระบวนการกลุ่ม เพื่อให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมการทำงานระบบกลุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้จักเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี มีความรับผิดชอบ มีการวางแผน เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ สาม สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียน โดยฝึกนักเรียนให้ตระหนักถึงความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ การตรงต่อเวลา ความกตัญญู เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สุภาพอ่อนโยน พูดจาไพเราะ ประหยัดและอดทน ความสอดคล้องระหว่างสาระการเรียนรู้กับการพัฒนาการด้านต่างๆ เรื่อง สื่อมวลชนศึกษาปฐมวัย พัฒนาการที่พึงประสงค์สี่ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านร่างกาย ฉีกปะ ติดปะ การม้วน การขยำ ระบายสี สอง ด้านอารมณ์และจิตใจ การทำงานร่วมกัน การปฏิบัติงาน ความรู้สึก ความพึงพอใจ สาม ด้านสังคม รักษาความสะอาด แสดงความเคารพ การกล่าวขอบคุณ ขอโทษ มีมารยาทในการฟัง การพูด การเล่น การทำงานร่วมกับผู้อื่น ผู้นำ ผู้ตาม การปฏิบัติตนตามข้อตกลง สี่ ด้านสติปัญญา การทำงานร่วมกัน การเป็นผู้นำผู้ตาม การสนทนาโต้ตอบ การฟังและปฏิบัติตามคำสั่ง การจัดการเรียนการสอนเพื่อสร้างความเป็นพลเมืองระดับปฐมวัย กิจกรรมเพื่อสร้างความเป็นพลเมืองระดับปฐมวัยมีดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเด็กดีทำได้ เด็กๆได้พึ่งพาตนเอง ฝึกความรับผิดชอบ ได้ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม และฝึกความกล้าแสดงออก สอง กิจกรรมรักกันไว้เถิด เด็กๆได้ฝึกการเคารพสิทธิของผู้อื่น การอยู่ร่วมกัน การช่วยเหลือแบ่งปัน การปฏิบัติตามกฎกติกา และการเล่นร่วมกัน สาม กิจกรรมหนูน้อยเล่าและฟังเรื่อง เด็กๆได้ฝึกการมีอิสรภาพ การมีมารยาทในการฟังและการพูด ความกล้าแสดงออก และความรับผิดชอบ สี่ กิจกรรมเด็กดีมีระเบียบ เด็กๆได้ฝึกความรับผิดชอบ การเคารพกฎกติกา และความมีระเบียบวินัย ห้า กิจกรรมกตัญญูเมตตา เด็กๆได้รู้จักความกตัญญู ความเมตตากรุณา และรู้จักความรับผิดชอบ หก กิจกรรมครอบครัวเอื้อเฟื้อมีน้ำใจ เด็กๆได้รู้จักความรับผิดชอบ การยอมรับฟังความคิดเห็นของพ่อแม่ และความเอื้อเฟื้อมีเมตตา และ แปด กิจกรรมเก้าอี้คุณธรรม เด็กๆได้รู้จักการเคารพกฎกติกา ความมีวินัย ความรับผิดชอบ และการมีคุณธรรมจริยธรรม
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามบ้านคลองขนานขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย